ทุกขาหาทิฏฐิพุชิเคนะสุทันทหัตถหาทังสุธัมมังวิสุทธชุมิมิทธิภการ
นานาคเทนะ
วิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาไปพุทธมะคะลังคล ทายโยวาจาโนทินาทินีสารเต มันทันตีหัตตวานะเกวิธินาปตุทาวานิโมขังสุขังอิทิคเมยะนโลสุปันโน มหากรุณาลิโกนาโถหิตายาสัพพานายายะปุเรนตวาปรัน
สัพพาปันโตสัมโพธิมุตตมัง
เอเตนะสเนนะโหตุชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักตาสักกายสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวัง วิชโยโหหิ
ชัยสุ
ชยสุชมังคะเล
อป
อปราชิตปัน
ลังเกสี
สีเสปนะวิโปคะเล
อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทิทติ
สุนัขตังสุมังคลัง
สุปปาตัง
สมุทิตังสุมโหโตจัสุเตทังสุธัมมะจาทิสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปฏินันเตปทักขินาปทักขินานิกัตลวาลัทพันตันเตปทักขินีภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา
เวนัส
สทาโสธีพวันตุเตพวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาโสธีพวันตุสะพวันตุเตพวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธี บทที่14 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันนิวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานะภวันเตปุติสติงกโลนติกโลนเตทะวิหารมันทะเล เทราจมัฏฐามวากาจภิกขโวสารามิกาธานะปฏิปุสกาคามาจะเทวา
นิคมาจะอิสลา
สัปปานะภูตาสุกิตาวตุเตชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสัง
ปัทโวป
ป
ปาติกา
กาติกา นิยา นิกังธรรมวลังปฏิจิตเตสัพเพปิทุขัสสะกโลนตุสังคสะทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะราคาชปุญ
อุ
ปุคลัง
สังโฆ
สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐจะหิหิตายะจะอัมหีรักขตุสัพโพ
สัมเพปิธรรมจาริโน
Vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma
dhamme
ariyappavedite.
Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane.
Sāsane sammā dhāraṃ
tato kāle
devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā.
15 เทวตาอุยโยชนคาถา
Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ
bandhāmi sabbaso. 16 สุมังคลคาถา
Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ